คุณทักษิณล่าสุดนี้ก็มีข่าวจากทนายความนะ
ว่าไง
จะเดินทางไปรับฟังคำสั่งของอัยการสูงสุดในการฟ้อง หนึ่งหนึ่งสอง แปลว่าก็ต้องถูกนำตัวไปสั่งฟ้องที่ศาลก็ต้องไปขอทำเรื่องปล่อยตัวชั่วคราว ถ้ามันเกิดสถานการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเห็นคุณทักษิณเข้าไป ถูกคุมขังชั่วคราวเนี่ยอาจารย์โอ้โหภาพในทางการเมืองมันแม้แต่วันหรือสองวันเนี่ยนะมันมันอาจจะ แตกต่างจากคดีหนึ่งหนึ่งสองทั่วไปและจะเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองหรือเปล่าอาจารย์มองยังไงครับ
ผมเอาจากประสบการณ์ที่ผมเป็นทนาย มีคดีเยอะมากที่ผมทำคดีอาญาแล้วต้องร้องขอความเป็นธรรมไปยังอัยการบางทีร้องไปยังอัยการสูงสุดบางทีร้องไปยังอัยการเขต ถามว่าคนที่ร้องไปเนี่ยปกติจนกระทั่งป่านนี้เขารู้แล้ว ว่าอัยการสูงสุดหรืออัยการที่จะเป็นคนพิจารณาเนี่ย รับไว้แล้วให้เลื่อนคดีหรือไม่ ปกติเราจะรู้ล่วงหน้าปกติคดีที่ผมทำเนี่ยจะรู้ล่วงหน้าเกือบสองสามวันว่า
สมมติพรุ่งนี้นัดวันนี้เนี่ยเขาน่าจะรู้แล้ว
เขาน่าจะรู้แล้วว่าเขารับไว้พิจารณาหรือไม่และให้เลื่อนหรือเปล่า รู้แล้วนะฮะถามว่าเป็นเรื่องลึกลับซับซ้อน เป็นเรื่องปกติเพราะผมเองในฐานะเป็นทนายผมจะต้องประสานไปยังอัยการจังหวัดหรืออัยการเจ้าของสำนวนหรือตามไปที่อัยการเขตหรือตามไปที่สำนักงานอัยการสูงสุด แล้วก็จะรู้แล้วว่าเรื่องนี้เขาไม่รับพิจารณานะสั่งฟ้อง ผมก็ต้องพาตัวลูกความผม ไปศาล แล้วก็ไปรับทราบข้อฟ้องคำฟ้องแล้วก็ประกันตัวเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้ารู้ว่าเฮ้ยไม่ต้องไปนะวันพรุ่งนี้เขารับไว้พิจารณาอยู่ในระหว่างพิจารณาของอัยการเขตอของนะ เมื่อเขตรับไว้พิจารณาหรืออัยการสูงสุดรับไว้ ไม่ต้องมานะเราก็รู้อยู่แล้ววันนี้
ถ้าเขาจะเลื่อนก็เป็นเรื่องของทางอัยการเขาเองเพราะ
ก็อัยการเขารับไว้พิจารณา
การร้องขอความเป็นธรรมมันมันมีผลไปทำให้เขาต้องพิจารณาใหม่
อ่า ใช่เขาก็บอกเลยว่าไม่ต้องมารับไว้พิจารณา ก็เลื่อนไป แล้วก็จะไปบอกเลยว่าให้มาถึงวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่เรารู้อยู่แล้วแล้วถามว่าถ้าเป็นผมเป็นทนายเป็นตัวคุณทักษิณวันนี้ก็น่าจะรู้ได้ว่าอัยการสูงสุดที่เราร้องขอความเป็นธรรมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยรับเรื่องของเราไว้พิจารณาหรือไม่ การที่จะรับไว้หรือไม่เนี่ยแน่นอนถ้าเป็นข้อมูลเดิมดังที่เขาแถลง เขาอาจจะไม่ได้รับเพราะไม่มีอะไรใหม่ แต่เผอิญเกิดคุณทักษิณและคณะทนายมีข้อมูลใหม่เช่น เขามีว่ามีหลักฐานมีการข่มขู่คุกคามเหมือนที่เขาพูดบนเวที พนักงานสอบสวนถูกข่มขู่มีข้อมูลใหม่มีพยานหลักฐานใหม่ต่างๆเหล่านี้ทำให้การสอบสวนของเขานั้นไม่ได้รับความเป็นธรรม รวมทั้งกระบวนการต่างๆที่ดำเนินการมานั้นมีพฤติการที่มันไม่สุจริตอะไรต่อเขาก็แล้วแต่ถ้าเขามีพยานบุคคลมีพยานเอกสารมีพยาน ทางข้อมูลทางเทปทางอะไรก็แล้วแต่ทางวิทยาศาสตร์ เขาก็เสนอไป อันนี้เฮ้ยไม่มีในสำนวนเก่ามาเลย คุณว่าคุณเป็นอัยการสูงสุดก็น่าจะต้องรับไว้พิจารณาไหม
ก็ให้มันรอบคอบ
เออ
มากที่สุดใช่ไหม
เราเขาดูแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่เป็นการร้องขอความเป็นธรรมตามข้อมูลเดิมเป็นข้อมูลใหม่ที่ควรจะต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ในในมุมที่สมมุติว่ามันมีน้ำหนักจะทำให้อัยการสูงสุดต้องกลับไปทบทวนแล้วก็เป็นฝ่ายสั่งเลื่อนเองวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับอันนั้นก็เข้าใจได้คดีมันก็จะยืดออกไปนะแต่ถ้าในมุมที่อาจารย์บอกว่าเป็นอัยการสูงสุด
อ่า
ไม่ได้พิจารณาแล้วเพราะรู้ว่าเป็นประเด็นเดิมเนี่ยนะ
รับไม่รับพิจารณาอ่า
ทีเนี้ยไอ้ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดการลุ้นไงว่าคุณทักษิณไปที่ศาล
เขาก็ต้องไปศาล
จะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวหรือเปล่า
เขาก็ต้องไปศาล เขาก็ต้องไปศาลแล้วอัยการก็เสนอคำฟ้องต่อศาลนะ เขาก็ขอประกันตัว
ไอ้ตรงนี้แหละที่ตื่นเต้นกันว่าจะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวไหม
คือมันอันนี้ผมก็ไม่ก้าวล่วงศาลแต่ ผมประเมินจากคดีหนึ่งพฤติการหลบหนีของคุณมีไหมสองคดีอุกฉกรรจ์ร้ายแรงไหมปล่อยตัวไปแล้วมันก็มี
ไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานอ่า
จะไปยุ่งเยอะอย่างที่คุณฟังมาจนเยอะแยะเนี่ยนะ ก็ต้องมาดูคดีนี้มันก็ไม่ ทั่วทั่วไปนี่ซึ่งผมเคยวิเคราะห์ไปแล้วว่าเขาก็ปล่อย ส่วนใหญ่เท่าที่เห็นเว้นไว้แต่คนนั้นเนี่ยกระทำผิดซ้ำกระทำผิดซากอุกฉกรรจ์นะฮะ เป็นอันธพาลละลานไปทั่วด่า
ทำผิดเงื่อนไขการปล่อยตัว
ก่อนเนี่ยแม้แต่ก่อนก็มีพฤติการที่มันไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยอะไรอย่างเนี้ยไอ้อย่างเนี้ยเขาก็อาจจะไม่ปล่อยหรือบางคนที่ปล่อยแล้วผิดเงื่อนไข เขาก็จะไม่ค่อยให้ไม่ให้ประกันหรือถอนประกันแต่โดยปกติทั่วไปคุณลองศึกษาดูสิ คดีแบบนี้เขาก็ให้ประกันนะแล้วก็ได้ประกันกันเพราะนั้นผมจึงบอกว่ามันไม่มีอะไรตื่นเต้นถ้าผมเป็นตัวคุณทักษิณผมก็เดินไปศาล ก็ให้ประกัน ก็ออกมา
ตอนนี้ที่คนตื่นเต้นเพราะ
ถ้าไม่ให้ประกันเดี๋ยวถ้าไม่ให้ประกันก็ต้องเข้าเรือนจำไปแล้วก็อุทธรณ์
ก็ขอใหม่ได้
อุทธรณ์คำสั่งอุทธรณ์เดี๋ยวนี้ก็เร็วมาก
ครับ
บางทีอาจจะวันนั้นก็ได้ บางทีอาจจะวันรุ่งขึ้นก็ได้ นะ บางทีนี่คุณยื่นประกันเช้าแป๊บเดียวเขาลงมาแล้ว นะ เพราะฉะนั้นผมจึงมองว่าไม่เห็นมีอะไรที่มันตื่นเต้นอาจจะไปอยู่ในห้องขังบ้างสักวันสองวันนะก็เป็นเรื่องปกติ
ก็ไม่ได้สะเทือนรัฐบาลอะไรว่าโอ้โห
ไม่ผมว่ารัฐบาลนะไม่สะเทือนแต่คุณทักษิณเนี่ยก็ไม่น่าจะกระเทือนอะไร
ขนาดคุณทักษิณยัง
แล้วคนระดับนี้เนี่ยน่าจะต้องประเมินน่าจะวิเคราะห์และคนที่เป็นคณะทนายเนี่ยจะต้องประเมินต้องวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆได้แล้วผมจึงมองว่าถ้าให้ประกันก็ออกมาสู้คดีกันต่อไปหนึ่งปีสองปีสามปี
อีกนาน
อีกนานไม่ได้มีอะไรเลยแล้วคดีนั้นก็อาจจะยกฟ้อง อัยการอาจจะอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์ถ้าถ้าคดีนั้นศาลลงโทษ ลงโทษมันก็มีหลายสถานคุณเห็นไหมตั้งแต่ลงโทษแล้วก็รอลงอาญามันก็มีหลายหลายวิธีแล้วก็ไปอุทธรณ์ฎีกาก็ว่ากันต่อไป
ฉะนั้นพรุ่งนี้ถ้าเกิดกรณีเลวร้ายที่สุดคือไปที่ศาลศาลไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวมันก็อาจจะช่วงเวลาไม่นานมันก็ไม่ได้มามาเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้มันดูวุ่นวายอะไรแล้วถ้ามองกันยาวๆล่ะผลสุดท้ายของของคดีนี้อาจารย์เห็นเนื้อในเห็นคำสัมภาษณ์อาจารย์อยากจะวิเคราะห์ในมุมไหนผมอาจจะไม่ถามว่าถูกหรือผิดก็ได้แต่อาจารย์คิดว่ายังมีช่องในแง่ของการต่อสู้ไหมฮะ
ผมมองดูนะ ผมมองดูว่าในสถานการณ์นั้นการพูดขณะนั้นและสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนมาเนี่ยเอาละวันนั้นเราอาจจะฟังดูว่ามันมันมันอาจจะมีอะไรหมิ่นเหม่นะ แต่มีคดีเยอะแยะเอาละในผมก็ไม่อยากเดี๋ยวไม่อยากให้คนที่จะไปมองว่าเอ้ยเราไปวิเคราะห์วิจารณ์ก้าว ก้าวล่วงเกินไปแต่ผมมองว่าเรื่องนี้ในฐานะที่เป็นทนายแล้วผมอ่านคำสัมภาษณ์ อย่างละเอียดแล้วก็ฟังความเห็นทุกหลายมุมหลายแง่แล้ว ในแง่ของผมที่เป็นทนายตอบแบบกลางๆไม่มีอะไรน่าวิตกไม่มีอะไรน่ากังวล และไม่มีอะไรที่จะต้องหนีคุกหนีตารางเพนไปเมืองนอกแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเดินหน้าและเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไม่มีอะไรน่าวิตกครับ
ในฐานะทนายความถ้าประเมินคดีนี้มีโอกาสต่อสู้แล้วก็
มีโอกาสต่อสู้ผมก็จะบอกลูกความเหมือนที่คุณพูดอ่ะมีโอกาสต่อสู้และไม่ต้องวิตกกังวลกินข้าวให้อร่อยนอนให้หลับ
บางทีเราไปนึกชื่อคุณทักษิณน่ะมันก็เลยใช่ไหมอาจารย์มันก็โอ้มีปัจจัยตรงนู้นตรงนี้แต่พอพอมาดูเนื้อของคดีจริงๆประเมินในฐานะทนายความอย่างที่บอกมันก็เป็นกระบวนการปกติที่ยังสามารถสู้ได้
เออ อืม